สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี เก่งมากปรบมือ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า
คุณครูน้อง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เล็ก บ้านแหล
บ้านแหง
ม
ตำบลวัดลาพุธ อำเภอนครชัยศรี
จังหวัด
จังหวัดนครปฐม คำขวัญ คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณน้อง
ครูน้องมีคำขวัญของศูนย์ไหม
มี
มีคำขวัญของศูนย์ว่า
พัฒนาเด็กเล็กแล้ว
เอางี้ค่ะข้อตกลงเราก่อนเราจะเรียนหนังสือเราจะต้องมีตัวเองก่อนเราจะเรียนหนังสือนะคะเราจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันเอ๊ะข้อตกลงของเราของมีว่าไงลูกน้องอ้นข้อตกลงในชั้นเรียนพวกเราทุกคนไม่สน
ใจดื้อ
จะเรียน
หนังสือ
นับถือ
ครู
จะ
ไม่ยอม
กับ
พ่อแม่หนู
เชื่อฟัง
คุณครู
หนูเป็นเด็ก เก่งมากค่ะปรบมือ เมื่อวานเมื่อวานคุณครูสอนเรื่องอะไรคะ
ไ
เรื่องอะไรลูก
ทย
เรื่องไข่เอ๊ะไข่เป็นยังไงอะคุณครูไม่รู้เลย
ไข่
หนู ลองไข่กินแล้วมัน
หรือว่ากินไข่ดาว
โอ้น้องน้องตั้นกินไข่
ไข่ไข่ไข่ตุ๋น
น้องตั้นกินไข่อะไรคะไข่ดาว
กินไข่ตุ๋น
น้องออมกินไข่ตุ๋นน้องหนึ่งละลูก
ไข่ใส่หมู
กินไข่ใส่หมู น้องรามินนะครับ
กินไข่ดาวกับไข่ ไข่ติด
กินไข่ตุ๋นไข่อะเด็กๆเมื่อวานครู
กินไข่ไข่ดาวไข่เป็ด
เมื่อวาน ครับผมฟังคุณครูแป๊บหนึ่งเมื่อวานนี้คุณครูให้เด็กๆไปสำรวจไข่ที่บ้านตัวเองใช่ไหมคะ ใช่เอ๊ะไข่มันมีสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวมันเป็นไข่ของตัวอะไรเอ่ย สีขาวเป็นเป็นไข่ของตัวอะไรคะ ของเป็ดแล้วไข่ไก่มีสีอะไรลูกน้องฟิล์มน้องฟิล์มอุ้งอิง อุ้งอิงจ๋าไข่ไก่มีสีอะไรจ๊ะ ไข่ไก่มีสีครีมเมื่อวานน้องอิงอิงไม่มาไข่ไก่ สีอะไรลูกสีนวล
สี นวลนวล
สีนวลนวลสีครีมนวลนวลแล้วไข่นกกระทาล่ะคะ
สี ขาวขาว
ไข่นกกระทามีสีน้ำตาลลายจุดๆใช่ไหมคะใช่แล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูจะเอาหนังสือเรื่องไข่มาอ่านให้เด็กๆฟังเด็กๆคนไหนอยากฟังหนังสือ
น้อง โอ้ ยสีไข่ดาว
เรื่องไข่ของคุณครู
ไข่เป็ด
อยากฟังไหมคะ
รู้สีไข่เป็ดกับไข่ดาว
อ่าอยากฟังไหมคะ
รู้สีไข่เป็ดกับไข่ดาว
อ่าฟังหนังสือก่อนได้ไหมคะได้เก่งมากเลยปรบมือตัวเองก่อนเร็ว
ไก่
อ่ะปรบมือใครเป็นคนเก่งใครเป็นคนน่ารักคุณครูก็ปรบมือให้นะคะทุกๆคนเลย
ไข่ไก่
อันนี้เรื่องไข่มีคุณค่าเรากินไข่มันมีคุณค่ายังไงดูนะคะขอเอ๋ยขอไข่
ไข่ไข่ไก่
พูดตามคุณครูหน่อยขอเอ๋ยขอไข่
ไข่
ใส่ไว้ในรัง
ในในรัง
เด็กๆจงนั่ง
เด็กๆจงนั่ง
ฟังให้ดีๆน้องเบลเก่งที่สุดคนเดียวเลย
ฟังให้ดี
ครูจะบอกกล่าว
ครูจะบอกกล่าว
เรื่องราวไข่นี้
เรื่องราวไข่นี้
ว่าไข่นั้นมี
ว่าไข่นั้นมี
หลายอย่างด้วยกัน
หลายอย่างด้วยกัน
อย่างแรกไข่ไก่
อย่างแรกไข่ไก่
ฟองใหญ่น่าขัน
น้ำไงนะค่ะ
เปลือกสีนวลนั้น
เออสีนวลนั้น
ดูช่างน่ากิน
ดูช่างน่ากิน
อ่าเขาบอกแล้วว่าไข่ไก่มีเปลือกสี
นว
นว
ล
ลอีกทั้งไข่เป็ด
อีกทั้งไข่เป็ด
รสเด็ดทั้งสิ้น
รสเด็ดทางเส้น
ถ้าใครได้กิน
ถ้าไข่ได้กิน
ก็ต้องติดใจ
ก็ต้องติดใจ
ไข่เป็ดมีสีอะไรคะเด็กๆน้องโอมไข่เป็ดมีสีอะไรครับ
ขาว ขาว
สีขาวครับไข่เป็ดขาวผ่อง ไข่เป็ดขาวผ่อง หนูต้องจำไว้จำไว้นะคะไม่เหมือนไข่ไก่
ต้องจำไว้ ให้หมู
ฟอง ไข่ไก
ไก่
่
มันหนูมี
ฟองใหญ่กว่ากันเขาบอกว่าไข่เป็ดขาวผ่องนี่ขาวนวลเลยนะคะไม่เหมือนไข่ไก่เลยนะคะเด็กๆไข่ไก่เนี่ยมีสีนวลแล้วก็ฟองทำไมกว่ากันคะน้อง
ฟองใหญ่
น้อง น้องเบนไข่ไก่ฟองเล็กกว่าแล้วก็มีสีนวลใช่ไหมคะใช่ไข่เป็ดมีสี
ไข่
ขาวไข่เป็ดมีสีขาวนะคะ
นวล
อ้าวแล้วอันนี้ไข่ลายจุดนี้สีอะไรคะ ไข่ลายจุดคุณครูพูดไปไข่ลายจุดเนี่ยเป็นไข่ของใครคะไข่นกกระทาเก่งมากเลยคุณครูปรบมือให้อุ้ยค่ะอุ้ยคนเก่งมากเลยชื่ออะไรอิงป่ะ
ไข่ ไข่นกกระทา
น้องอิงเนาะเก่งจังเลย
เรากิน อี
อ้าวเขาบอกว่าไข่เนี่ยเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยนะเอาไข่มาทำอะไรเนี่ยเอามาดองใช่ไหมคะอ๋อมาดองแล้วมันก็จะเป็นไข่อะไรคะเด็กๆ
ไข่
ไข่เค็มอ่าเอามาดองแล้วไปต้มมันก็จะเป็นไข่เค็มแล้วก็นี่ไงไข่ดาวที่พี่ตั้นกินมาใช่ไหมคะพี่ตั้นจ๋า ใช่ไหมจ๊ะ
ต้องคอยกินไข่ดาว
เออเนี่ยไข่ดาวอันนี้ไข่ต้มนะกินไข่ทุกวันอันนี้ไข่ตุ๋นกินไข่ทุกวันร่างกายเป็นยังไง
แข็งแรง
แข็งแรงอ้าวแล้วเด็กๆรู้ไหมไข่มีประโยชน์ต่อร่างกายกินแล้วแข็งแรงแล้วเด็กๆอยากอยากเรียนเรื่องไข่ไหมคะ อยากเรียน
ไข่ไข่ดาว
เด็กๆจ๋านุฟังพี่ตั้นที่พี่ตั้นเขาบอกเขาเคยเคยอะไรนะลูก
คอยกินไข่ดาวกับไข่เป็ด
โอ้คนกินไข่ดาวกับไข่เป็ดเรามาร้องเพลงขอไข่กันดีไหมคะ นะไข่ไข่ไข่ ไข่ ไข่ ไข่จะเกิดก่อนไข่ ไข่จะเกิดก่อนไข่ ที่เรา กันเองเก่งมากปรบมือ ฮะ ยุงกัดไม่มียุงเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูดูให้นะคะอ้าวไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาเอ๊ะวันนั้นคุณครูพาเด็กๆไปดูอะไรกันมาคะ
ไม่ไม่
ดูไข่ที่ไหนคะ
ที่ขวา
ที่วัดมันเป็นไข่ของตัวอะไรคะน้องอ้น น้องอ้นมันเป็นไข่ของตัวอะไรลูกที่คุณครูพาไปดูไข่มา เป็นไข่ของตัวอะไรเป็นตัวของไข่ของตัวอะไรคะ โอ้เป็นไข่ของไข่เป็ดใช่ไหมคะใช่เอาปรบมือให้เด็กหน่อย
เลี้ยงลูกด้วยแม่เลี้ยง
อ๋อ แล้วเวลาไข่เนี่ยมันฟักแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวเอ๊ะมันจะกลายเป็นตัวอะไรดีล่ะลูก
ไข่
ตัวอะไรนะ
ลูก
ตัวกบก็ได้อ่าตัวอะไรอีก
ตัวลูกตัวลูก
ลูกกบลูกไก่ลูก เป็ดลูกจิ้งจกลูกจระเข้เอาเรามาร้องเรามาร้องเพลงตุ๊กตุ๊กแกด้วยเรามาร้องเพลงอ้อนจ๋า
ทะลุ ทะลุตุ๊กแก
เรามาร้องเพลงสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันดีไหมแล้วเราก็มาดูกันว่ามันมีว่ามีตัวอะไรบ้าง
อยากเป็น
เดี๋ยวค่อยเต้นลูกช่วยกันร้องก่อนจิ้งจกตุ๊กแกเต่ากบ
โอ๊ย
คางคกออกลูกเป็นไข่
เพื่อน
จระเข้หางยาวนั่นไงออกลูกเป็นไข่ ไว้ทุกตัวเอาใหม่จิ้งจกตุ๊กแกเต่ากบ คางคกออกลูกเป็นไข่ จระเข้หางยาวนั่นไงอ ลูกเป็นไก่กกไว้ทุกตัว จิ้งจกตุ๊กแกเต่ากบ คางคกออกลูกเป็นไข่ จระเข้หางยาวนั่นไงออกลูกเป็นไข่กบไว้ทุกตัวเก่งมากค่ะปรบมือ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยคุณครูเล่านิทานได้ไหมคะ ได้ไหมคะเราจะมาทำบทบาทสมมุติกันดีไหมเอ่ย
คุณครูใหญ่
เมื่อวานเมื่อวานนี้คุณครูให้เด็กๆไปซื้อไข่ที่ไหนคะ
ที่ร้าน
ที่ร้านไปเจอใครลูก
ที่ร้านยายต้อย
อ๋อที่ร้านยายต้อยไปเจอใครคะเจอยายต้อยยายต้อยหยิบไข่ให้เราถูกไหม
ไอ้ทู
ไม่ถูกเลยเราจะไปซื้อไข่อะไรคะ
ไข่ไก่
เราจะไปซื้อไข่ไก่ยายต้อยหยิบไข่อะไรให้เรา
ไข่เค็ม
ไข่เค็มอู้ตายแล้วเปิดมาเปิดถุงมาเป็นไข่เค็มเอากลับไปบ้านแม่ทำไงล่ะคะ
เอาไปเปลี่ยน
แม่บอกให้เอาไปเปลี่ยนเก่งมากเราก็วิ่งต๊อกต๊อกต๊อกหรือขี่จักรยานปั่นจุ๊ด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 เอาไข่ไปเปลี่ยนกับยายต้อยยายต้อย
แล้วก็นอนก็
โอ้
ไป
ยายต้อยจ๋ายายต้อยจ๋านี่มันคือไข่อะไรเนี่ย
ยายหนูเอ้ยยายหนูเอ้ย
ไข่เค็มหนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูจะเอาไข่อะไรคะ
ไข่ขาว
หนูจะเอาไข่ไก่ใช่ไหมคะยายต้อยเปลี่ยนให้หนูหน่อยเถอะยายต้อยก็บอกโอ้ได้เลยเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนให้นะจ๊ะเสร็จแล้วยายต้อยก็ไปหยิบไข่ใบใหม่มาใส่ให้เราเราก็มาเปิดดูอุ้ยตายแล้วใช่ไหม ไม่ใช่อีกแล้วยายต้อยหยิบไข่อะไรให้เราล่ะคะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มอีกแล้วยายต้อยนี่ไม่รู้จักไข่ไก่เลยหรือไง ยายต้อยยายต้อยยายต้อยดูไข่ในมือของหนูหน่อยสิอันนี้มันไม่ใช่ไข่ไก่นะมันคือไข่
เค็ม
เค็มเอาหนูขอให้ยายต้อยเปลี่ยนให้หนูใหม่ได้ไหมครับได้ไหมคะยายต้อยก็บอกว่าได้ได้ได้ยายต้อยก็เอาไข่เค็มออกอีกแต่ยายต้อยก็หยิบไข่ใบใหม่มาเป็นไข่ลูกเล็กๆมีลายจุดๆใส่ถุงมาให้เราเราก็มาเปิดดูอุ้ยตายแล้วอันนี้ใช่ไข่ไก่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช่เลยยายต้อยหยิบไข่อะไรให้เราลูกเล็กๆลายจุด
ไม่ใช่ ไข่ขา วไข่เค็มก็
ไข่ลูกเล็กๆลายจุดๆยายต้อยหยิบไข่อะไรให้เราคะ
ไข่ขาว
ยายต้อยหนูไม่เอาไข่นกกระทาหนูไม่เอาไข่นกกระทาแก้วใสแก้วใสยายต้อยหยิบไข่ไก่อะหนูพยายามไม่ใช่ไม่ใช่ยายต้อยไม่ได้หยิบไข่ไก่ยายต้อยหยิบไข่นกกระทา เด็กๆจะเอาไข่อะไรคะคุณแม่ไปซื้อไข่อะไรลูก
เอาไก่ไก่
ไข่ไก่คุณแม่จะไปทำไข่เจียวให้เรากินใช่ไหมคะใช่แล้วไปทำไข่ตุ๋นไข่เจียวยายต้อยแก้วใสก็บอกว่าแก้วใส
เอาไข่ตุ๋นเอาไข่ เนี่ย เอากินไข่ตุ๋น
โอ้
ไข่ กินไข่เค็ม
ยายต้อยยายต้อยหยิบไข่ให้หนูหน่อยว่าแล้ว ยายต้อยโอมโอมพูดไม่พออ้าวคุณครูจะไม่ ออมคุณครูไม่เล่าเราเลิกเล่า
คุณครู
โอมพูดไม่พอเลยไม่น่ารักคุณครูไม่ชอบอ่ะ
คุณครู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณครูถ่ายได้ให้ เยต้อยก็รีบเปลี่ยนไข่ขึ้นมาทันใดเลยเนาะเสร็จแล้วเยต้อยก็หยิบไข่สีเหลืองๆนวลๆใส่มาสองใบ เด็กก็เปิดดูโอ้โหใช่ไข่ไก่ไหมคะ
ไม่ใช่
สีเหลืองเหลืองนวลนวลใช่ไหมคะใช่เสร็จแล้วสีเหลืองนวลนี่คือไข่ไก่เสร็จแล้วก็ถือถุงแล้วเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กปั่นจักรยานก็ถอยก็ถอยไปหาคุณแม่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ครับแม่ครับหนูเอาไข่ไปให้แม่นะครับเสร็จแล้วคุณแม่ก็เอาไข่มาตอกปุ๊บ
ใช่ ใช่ เออเจ็บ เล็บออก
ปุ๊บตีตึ๊ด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 ใส่กระทะทอด
เล็บออก
น่ากินจังเลยเป็นไข่อะไรคะ
เล็บออก
ไข่เจียว